เช้านี้มาแต่เช้าครับ อยู่ไร่รัตนพิบูลคือเก่า ฝนตกครับ เบิ่ง ดีแต่มาทันครับ นี่ โอ้ใหญ่ๆ นี่ครับ เสียดายครับโอ้ นี่ครับนี่ วิถีบ้านเฮาครับโอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ ดีแต่มาทันพี่น้อง กระสัน อด เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ มาแล้วมาแล้วแต่เช้าครับ วิถีบ้านเฮาพอดีอยู่ได้กินครับผม นี่ครับ เช้านี้เช้านี้ โชคดีที่มาทันครับ <laughs> ถ้าบ่ทันสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับฝนตกมา ปลาบืนขึ้นมาครับนี่ โอ้โห นี่ครับกระโดดขึ้นจากสาครับ ถ้ามาบ่ทันก็สิลงสู่ แปลงนาต่อไปไปหาขยายพันธุ์แหละครับเบิ่งส่ง มาแล้วครับพี่น้องนี่ วิถีบ้านเฮาครับ ฝนตกมา อยู่ไร่รัตนพิบูลครับพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง